ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเล่นควาย และขี่รถไถนา และอายขอสัญญาว่าจะ
พ่อ เมื่อวานอ่ะ ไอจูนมันตบหนู แล้วก็ไอ้อุ้มอ่ะมันจิกหัวหนูด้วยพ่อ
มึงไปทำอะไรเขา
หนูไม่ทำอะไรหนูแค่เดินไปมันก็ตบหัวหนูแล้ว
ก็มึงหน้ามึงหน้าตบเด็กคนส้นตีนอย่างเธอทำไมจะไม่น่าตบ
หืมอย่าให้หนูเจอพวกมันอีกนะตบให้ยับเลย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
ถ้าอย่างประตูอะคะ
ประตู door
เออ ถ้าประตูใหญ่
big door
อ๋อ คุณครูคะ แล้วถ้าประตูหนีบล่ะคะ
โอ้ <laughs> เจ็บ door
พระนาง อย่ามาทำปากเลวปากร้ายใส่เจ้านางอนันทิพย์นะเพคะ
มึงอย่ามาอีบัวไหลเสือกจริงนะมึง เจ้านายเขาจะคุยกัน
งั้นมึงกับกู มาเสือกกันเอาไหม
ได้สิ แต่ฉันว่ารู้สึกตังหงิดตังหงิด
ชั้นไหนชั้นไหน พูดว่าอะไร
แต่กลิ่นมันมาจากทางนู้นนะเจ้าคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เอ้า
มาก็เร็ว
นี่เธอเป็นผู้ชายเหรอ ตุ๊ดอีตุ๊ดบ้าเว้ย กูพูดได้ กูเป็นผู้ชายเหมือนมึง กูมีควยเหมือนมึง มึงก็ตายไปพร้อมกูแล้วกัน
มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย